อยู่ชัยภูมิใช่ไหม
อันนี้มีอีกทริคหนึ่งนะครับ ก็คือ มันจะมีแป๊บบางๆเราจะซื้อเหล็กซื้อเสียมเนี่ยโอ้โห
ขี่รถก็ถึงล่างผมใช่ไหม แยกซ้ายไปแล้วครับ แยก
ปีหนึ่งเนี่ยหลายอัน
ไปวงเวียน ตกไปที่
เราก็เลยเอาด้ามที่เป็นน้ำไม้ถูพื้นนะครับ
ก็เลยถามเมียว่าไปทางไหนอ่ะ
ที่มันเป็นอลูเป็นสแตนเลสบางๆเนี่ย ที่เขาทิ้งแล้วเราเก็บมา <coughs> มาทำเสียม
เรื่อยดีนะ
เนี่ยฮะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ อันดับแรกก็คือเราก็ต้องบากด้วยไฟเบอร์นี่นะฮะ บากด้วยไฟเบอร์อย่างนี้นะครับ เปิดนี้แล้วก็ บากนะครับ แต่อันนี้ผมบากแล้ว บากด้วยไฟเบอร์นะครับ ทีนี้ผมจะทำขั้นตอนต่อไป อันนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว <coughs> นะครับ เราก็จะตั้งเหล็กที่มันเป็น มุมที่อะไรก็ได้ที่มันสามารถแหวก เหล็กเข้าไปได้นะครับ เราจะเอาเหล็กที่เราบากเนี่ยแหวกเข้าไปงั้นตีเข้าไปฮะ ตีบากเข้าไป แล้วงัดงัดงัดให้มันถ่างแล้วค่อยขึ้นรูป นะฮะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะฮะ
มาอยู่นี่เดี๋ยวมาเก่งเราว่าไป
ผมมาอยู่นี่ผมเมื่อก่อนก่อนที่จะมาอยู่นี่ผมก็ไม่เป็นอะไรเลย
มันอยู่นี่ยิ่งไม่เป็นอะไรเลยใช่ไหมพี่ขอตู้พอดูหน่อย
ขับรถก็ปลาเลยอ่ะ
ขอตู้พอดูหน่อย
เนี่ยมันขับรถเก่งอย่างนี้ไง
พอเราถ่างได้อย่างนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตีอย่างนี้นะครับ เข้าไปในร่องนี้นะครับ ให้มันอ้านะครับ
ทำไมหรือเปล่า
นี่ฮะเราจะบานออกนี้นะครับ
อย่าเข้าแต่โภชนาการ
บานออกนี้ แล้วก็
เป็นคนสร้างงานไว้หรือเปล่าอย่าเข้าแต่โภชนาการ
<coughs> ติดสาวหรือเปล่าประยูนน่ะ ของมันรู้กันนี่แหละ คุณจังไรเนี่ย เราก็จะเคาะขึ้นรูปนะครับเคาะขึ้น
อีกดีอุ้ยบ้านหนึ่ง
ก็จะได้แบบคร่าวๆอย่างนี้นะฮะนี่ฮะเป็นเสียมแล้วนะครับ แล้วเราไปแตกแต่งอีกที ใช้ไฟเบอร์ตัดตรงนี้นะฮะ ตัดแล้วก็ขึ้นรูปคมอีกทีนะฮะ
ต้องทำอะไรอยู่
นี่ฮะ <coughs> พอ เสร็จอันหนึงแล้วก็ทำอันต่อไปนะฮะ ก็คือพอเราผ่าอย่างนี้แล้วนะฮะ ผ่าอย่างนี้แล้ว แล้วเราก็จะมาแหกโดยการทิ่มไงก็ได้ให้มันอ้า
วิ่งไปเอาบ้าน
นะครับ ที่มืดมาทำไมอะ
เป็นยังไง
อย่างนี้ดีแล้วโดน
พูดถึง คนธนาสวนเนี่ยเหลือ3 คนเหรอออกหมดแล้ว
เอาแบบพวกหัวที่อะไรนั่นไหมโอเคนาไปไหม
เขาไม่ได้ออกเขาออก
เขาไปเที่ยวเดี๋ยวเขาก็มา
เยี่ยมทิ้งแถวไหนไม่รู้อ่ะ เหยียบหายเลย
อยู่กับผมไม่ได้ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนแล้วประเทศไทยเนี่ย
ธรรมกายเลย
มีชุดที่ ยังอยู่ครบ
ก็
นั่นเหลือ3 คนคนนั้นกลับบ้าน
ใช่
2 คนออกเนี่ย
อย่างซอโจอ่ะมันมีความ
ต่อจอย ข้าไปทำไง
แล้วก็ตัดปลายครับแล้วก็เจียแต่งเอานะครับ ทีนี้เราก็จะมา ตัดปลายมันนะครับตัดแต่งปลายก่อนให้มันเสมอกัน มันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับ ช่างมันจะด่าพี่เอาเลย ก็ได้แบบนี้นะครับแบบนี้แล้วเราก็มาแต่งคมนะครับ เนี่ยได้แล้วครับก็จะกลายเป็นเสียมนะฮะแซะหญ้าได้นะครับงานเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับเสียมครับ